เรื่องราวต่างๆที่เคยผ่านมาแล้ว ใครจะว่าเราอย่างไร ใครจะทำให้ใจของเราเศร้าหมองอย่างไร ใครจะเสียดสีเราอย่างไร หรือแม้ใครจะมาประจานเราอย่างไรก็ตาม ให้เรายกโทษและอโหสิกรรมให้แก่เขาทั้งหมดทั้งมวลเสียเถิด เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้น เราขอให้อภัยทานเป็นที่สุด เพราะใจของเรานั้นไม่อยากอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนกับบุคคลอื่นบุคคลใดอีกแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้น ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีโทษ ไม่มีอะไรซึ่งกันและกัน ขอให้ทุกๆดวงจิต ได้มองเห็นพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ เหมือนดังจิตของเราที่ได้เข้ามาศึกษามาปฏิบัติ และได้รับความสุขความปิติอิ่มเอิบใจเพียงเล็กๆน้อยๆในจิตใจของเราในขณะนี้ ความสุขที่เกิดขึ้นแบบนี้ ที่เกิดจากความสงบ จากกิเลส คือราคะ โทสะ และโมหะ สงบจากตัณหา คือความอยากได้ทั้งหมดทั้งมวล ด้วยการดิ้นรน สงบจากอุปาทาน คือความยึดมั่นหมายมั่น ว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้ มันจะเป็นไปตามดังนั้น สงบจากอกุศลกรรม ที่เราได้เคยทำมาทั้งหมด ความสงบที่เกิดจากความสุขนี้ จิตของเราได้สัมผัสและรับรู้สึก แม้เพียงเสี้ยววินาทีในขณะนี้ ก็ขอให้ความสุขที่บังเกิดขึ้นแก่ใจของเราแบบนี้ ค่อยๆแผ่ไปยังแดนทั้งสาม ทุกๆดวงจิต ที่ท่านกำลังตกอยู่ในความทุกข์ ที่เราก็เคยเป็นเช่นนั้นมาก่อน ขอให้ท่านได้รับความสุขอย่างที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้ ทุกๆดวงจิตด้วยเทอญ ค่อยๆแผ่ไปด้วยความสบาย ท่านก็เป็นทุกข์ไม่แตกต่างจากเรา ทุกข์ที่มีร่างกายขันธ์ห้า ทุกข์ที่ต้องเผชิญกับอกุศลกรรมต่างๆ ไม่แตกต่างกันเลย แม้แต่วินาทีเดียวที่ต้องตื่นขึ้นมา แล้วต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราจึงมีความรักปรารถนาให้ท่านมีความสุข เหมือนอย่างเราที่กำลังมองเห็นทางในการสงบในชั่วขณะจิตที่เรากำลังนั่งกรรมฐานนี้